สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะ วันนี้ Natalie จะมาแชร์เพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องการเพาะ เมล็ด ต้นชวนชมค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่อันนี้ก็คือฝักชวนชมมันบานค่ะเพื่อนๆมันแตกแล้วมันระเบิดแล้วคาต้นเลยคาที่เลยนะก็เป็นครั้งแรกของ Natalie แล้วก็ ครั้งปีที่แล้วนะต้นนี้เนี่ยมันก็ออกฝักมานะแต่ ความที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นฝักชวนชมแล้วเป็นเม็ดชวนชมก็เลยทิ้งไปค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆบอกว่าอันนั้นแหละคือเมล็ดมันที่จะเพาะได้ทีนี้พอมาปีนี้ก็เลยโอ้โหได้โอกาสดีรอจนมันกระทั่งมันแตกเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะไปเพาะยังไงเพาะง่ายๆหมูๆกล้วยๆนะขั้นแรกเลยเพื่อนๆก็เก็บเมล็ดมาจากต้นเก็บฝักมาเลยเอาทรายใส่เข้าไปในกระถางก่อนทรายอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆทรายก่อสร้างที่ช่างก่อสร้างเขาใช้เนี่ยทรายหยาบนี่แหละนะเพื่อนๆแต่แล้วก็เด็ด เมล็ดจากฝักใส่ลงไปบนทรายเลยเสร็จแล้วก็เอากำทรายขึ้นมาปิดลงไปนะ กบลงไปข้างบนเลยค่ะเพื่อนๆนะ กบให้มิดเพราะว่าเวลาเรารดน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะปลิวไปโอ้โหมันลอยละล่องไปอีกฝักหนึ่งนี่ลอยไปถึงไหนไม่รู้ขึ้นไปทั่วเหมือนกันตอนนี้ Natalie ฝัก มันมีสองฝักแล้วเราเพาะแค่ฝักเดียวอีกฝักนึงก็คงจะลอยไปขึ้นตรงนู้นตรงนี้ก็เอาแหละไม่เป็นไรนะหลังจากเรากบเรียบร้อยแล้วง่ายๆเลยเพื่อนๆรดน้ำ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 ให้แฉะเลยนะแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ในร่มค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันสักประมาณกี่วันนะ Natalie ก็คอยนับเลยว่าได้กี่วันนะ ปรากฏว่าเพื่อนๆมันตูมแล้วมันบานแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันตูมบานตอนที่มันประมาณ10วันแต่อันนี้ประมาณ 15-16 วันนะเพื่อนๆ Natalie ก็เลยถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูว่าโอ้นี่มัน4ใบแล้วนะเนี่ยต้นหนึ่งมัน4ใบแล้วเพื่อนๆนะนี่ประมาณ2อาทิตย์เองค่ะเพื่อนๆ15วันเองโอ้โหสวยงามมากขึ้นง่ายมากเรารดน้ำแค่ประมาณ 2-3 ครั้งเองนะเพาะเม็ดทรายธรรมดานี่แหละค่ะเพื่อนๆสวยงามเป็นครั้งแรกที่ Natalie เพาะแล้วก็แบบโอ้โหเห็นแล้วมันชื่นใจชื่นตานะเราจะได้มีต้นชวนชมเยอะๆจากการเพาะเมล็ดสายพันธุ์บ้านเราเองค่ะไม่ต้องไปเอาพันธุ์ผสมที่ไหนเราก็ผสมไม่เป็นก็ต้นนี้ก็เป็นดอกสีชมพูเป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะคะสวยงามดีค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Natalie เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าต่อไปค่ะโชคดีนะคะปลอดภัยจากโควิดทุกคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย